แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ แปดจุดสี่ ค่ะ ในการผลิตตัวเอทิลีนออกไซด์เกิดปฏิกิริยาดังสมการก็จะเห็นว่ามี สอง ปฏิกิริยาอีกแล้วนะคะ แก๊สที่ป้อนเข้าเครื่องปฏิกรณ์เนี่ยมีอุณหภูมิที่ ร้อย องศาเซลเซียส และประกอบด้วยเอทิลีน สิบเปอร์เซ็นต์โมล และที่เหลือคืออากาศ งั้นก็แสดงว่าถ้าเรารู้ว่าตัวมีเอทิลีนเนี่ยอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์อากาศก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่อากาศนั้นน่ะมันไม่ได้มีแค่สารตัวเดียว มันมีทั้งออกซิเจนแล้วก็ไนโตรเจน ก็จะทำให้เราสามารถคำนวณปริมาณออกมาได้นะคะ โดยโจทย์บอกว่าร้อยละการเปลี่ยนแปลงของเอทิลีนเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบห้า แสดงว่าเอทิลีนที่มันเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาแล้วเปลี่ยนไปใช้หมดนะคะ มันใช้ไปแค่ ยี่สิบร้อยละยี่สิบห้า โดยร้อยละ แปดสิบ ของเอทิลีนเนี่ยทำปฏิกิริยาแล้วได้ผลผลิตเป็นเอทิลีนออกไซด์ ซึ่งจะเห็นว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมี สอง ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาแรกเนี่ยคือทำให้เกิดเอทิลีนออกไซด์ ปฏิกิริยาที่สองคือตัวเอทิลีนเองเนี่ยทำกับออกซิเจน แล้วเกิดการเผาไหม้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำ โดยเขาบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่เป็นเป็นตัวเนี้ยแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องถูกใช้เป็นในปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะ ปรากฏว่าหากอุณหภูมิของเครื่องปฏิกรณ์เนี่ยเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งย้ำบ่อยแล้วว่าอุณหภูมิของเครื่องปฏิกรณ์เนี่ยหมายถึงอุณหภูมิของแก๊สขาออก จงคำนวณหาปริมาณความร้อนที่ต้องดึงออกต่อกระแสแก๊สที่ป้อนเข้า พัน กิโลโมล per hour แสดงว่าเราต้องตั้ง basis of calculation เป็นตัวกระแสป้อน พัน กิโลโมล per hour และจากตัวนี้เองก็รู้ว่ามีเอทิลีน สิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยเหลือเป็น ร้อย ที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอากาศ ซึ่งประกอบด้วย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โมลของออกซิเจน และ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โมลของไนโตรเจน ก็เลยทำให้ได้ components ของปอกก๊าซที่ป้อนเข้าออกมาตามนี้ โจทย์ข้อนี้โจทย์ไม่ได้ให้รูปนี้มานะคะ อันนี้คือทำเองหมดเลยเนาะ อ่ะ งั้นจากตัวนี้เองเนี่ย ให้หาความร้อนที่ต้องดึงออก ทำมาหลายข้อแล้วเราก็รู้ว่า Q ที่จะหาได้เนี่ยเท่ากับ delta H ซึ่ง delta H เนี่ยมี สอง วิธีคือ heat of reaction และ heat of formation แล้วก็ย้ำไว้ในชีตไว้แล้วว่า ถ้าเป็นกระบวนการที่มีปฏิกิริยามากกว่า หนึ่ง ปฏิกิริยา การใช้ heat of formation น่าจะง่ายกว่า แต่ใช้ heat of reaction ไปตอบได้ไหมคำตอบคือได้ และถ้าทำถูกคำตอบต้องตรงกันนะคะอ่ะจากตรงนี้เองจากวิธีไหนก็ตาม อันดับแรก โจทย์ไม่ได้ให้ออกมาสักหน่อยว่าสารขาออกมีปริมาณเท่าไหร่บ้าง เราจึงต้องทำการดุลโมล ดุลมวล หาขนาดของปฏิกิริยาหรือจะทำยังไงก็ได้ เพื่อให้ได้ว่า Product ออกมาเท่าไหร่ จากตัวนี้เองเราเอาความรู้ที่เราเคยมีว่า จากที่มีการบอกว่าร้อยละการเปลี่ยนของเอทิลีนเท่ากับ ยี่สิบห้า เราจะรู้ทันทีว่าเอทิลีนเป็น limiting reactant ซึ่งมีค่า conversion เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นเอทิลีนเข้ามา ร้อย ใช้ไป ยี่สิบห้า ตัวเอทิลีนก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้า ส่วนเอทิลีนที่ใช้ไป ยี่สิบห้า เนี่ยโจทย์ก็บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ใช้ไปเนี่ยมันถูกเปลี่ยนกลายเป็นตัวเอทิลีนออกไซด์ตามสมการแรก ดังนั้นปฏิกิริยาแรกเนี่ยมันจะมีเกิดการใช้เอทิลีนไป ยี่สิบ กิโลโมล เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบห้า คือ ยี่สิบ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ห้า กิโลโมลของเอทิลีนเนี่ยจะถูกใช้ในปฏิกิริยาที่สอง คือปฏิกิริยาการเผาไหม้ เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำ ดังนั้นเรามาทำการดุล balance นะคะ เราก็จะเห็นว่าจากปฏิกิริยาที่หนึ่งที่ให้มาเนาะ เรารู้ปริมาณกระแสเข้า เรารู้ว่าเอทิลีนถูกใช้ไปแค่ ยี่สิบ ดังนั้นจากการทำดุลสตอย เราก็จะรู้ว่าต้องมีการใช้ออกซิเจนไป สิบ ดังนั้นปริมาณที่เข้ามาจึงเข้ามาร้อยใช้ไป ยี่สิบ ก็เหลือ แปดสิบ เข้ามา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ใช้ไป สิบ ก็เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ปฏิกิริยาไม่ได้มีแค่ปฏิกิริยาเดียว ปฏิกิริยามีการเผาไหม้ต่อ ซึ่งต้องดุลสมการเองด้วยเช่นกัน ปฏิกิริยาเผาไหม้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าจากตัวนี้เมื่อกี้เราดูไปแล้วว่าเอทิลีนใช้ในปฏิกิริยาเผาไหม้คือ ห้า โมล ห้า กิโลโมล per hour นะคะ ดังนั้นเนี่ยเอาสตอยไปคูณก็จะทำให้เรารู้ว่าออกซิเจนจะใช้เท่าไหร่ และเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ เกิดน้ำเท่าไหร่ จากปริมาณสารที่เหลือจากสมการที่หนึ่ง เลยทำให้เรารู้ว่าใช้ในปฏิกิริยานี้อีก ห้า ก็เลยเหลือออกมาที่กระแสออกคือ เจ็ดสิบห้า ใช้ปฏิกิริยาที่สองไปอีก สิบห้า จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อกี้ที่เหลือก็เลยเหลือสุดท้ายคือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้มีเข้ามาเกิดขึ้น สิบ ก็เลยออกมา สิบ น้ำไม่ได้มีเข้ามาเกิดขึ้น สิบ ก็เลยออกอีก สิบ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดตามรูปเนี่ยที่ไฮไลท์ด้วยสีเหลืองจึงเกิดจากการดุลโมเลกุล ปฏิกิริยาเคมีทำปริมาณสารสัมพันธ์ด้วยตัวเองค่ะ แต่ทำเสร็จแล้วยังไม่ใช่คำตอบ เพราะโจทย์ไม่ได้ถามหาค่ะว่าก๊าซขาออกมีอะไรออกบ้างเท่าไหร่ โจทย์ถามหาความร้อนที่ต้องดึงออกค่ะ เพราะนั้นเนี่ยจากความร้อนที่ต้องดึงออกเนี่ยก็เลยเมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่าถ้ามันมีมีปฏิกิริยามากกว่า สอง ปฏิกิริยาขึ้นไป แนะนำให้ใช้ heat of reaction method heat of reaction method อย่างที่บอกแล้วว่าเราจะหาค่า delta S ได้จากสมการนี้ แปดขีดแปด ซึ่งสมการ แปดขีดแปด ก็ต้องรู้ N out H out ซึ่งเมื่อกี้รู้แล้ว ต้องรู้ N in H in ซึ่งก็ต้องตั้ง Reference state Reference state ของวิธี heat of formation method คือต้องกลับไปดูว่าสารที่เข้ากับออกเนี่ย มันเกิดปฏิกิริยาเคมีมีอะไรที่เป็นสารประกอบนั้นมีอะไรเป็นธาตุเป็นประกอบบ้าง งั้นธาตุที่ประกอบเป็นสารตั้งต้นและผลผลิตที่อยู่ในปฏิกิริยาทั้งหมดคือมี สาม ตัวได้แก่คาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจน งั้น reference state จึงต้องตั้งเป็นคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจน ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและ หนึ่ง atm ตามวิธี heat of formation method ส่วนไนโตรเจนไม่ได้เข้ามาแล้วเกิดปฏิกิริยาใดในสมการนี้เลย การตั้ง reference state ของไนโตรเจนจะตั้งอะไรก็ได้ แต่เรารู้ว่าไนโตรเจนเนี่ยมันมีตาราง บี แปด ให้หาค่า enthalpy ได้ ซึ่งตาราง บี แปด เนี่ย reference state คือที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หนึ่ง atm จึงตั้งเป็นตามนี้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธียังคงเหมือนเดิม ถ้าครูพูดเร็วตรงนี้เร็วไปกลับไปดูในตัวอย่างข้อก่อนหน้านี้นะคะ อันนั้นครูจะอธิบายช้าๆว่าแต่ละตัวหามาอย่างไงเนาะ งั้นอันนี้อันดับแรก เอช หนึ่ง หาตัว enthalpy ของตัวเอทิลีนที่อุณหภูมิ ร้อย องศาเซลเซียส โดยมี reference เกิดจากคาร์บอนและไฮโดรเจน ดังนั้นการจะเปลี่ยนคาร์บอนและไฮโดรเจนกลายเป็นเอทิลีนที่ ร้อย องศาเซลเซียสได้ ต้องเปลี่ยนให้มันกลายเป็น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสก่อน ซึ่งความร้อนตรงนั้นคือ heat of formation ของเอทิลีนนะคะที่ standard temp แล้วเราถึงค่อยเปลี่ยนจาก ยี่สิบห้า ให้กลายเป็น ร้อย ก็โดยการ integrate ซี พี ดี ที ของเอทิลีน จากตารางตัวนี้ได้จากข้อมูลตาราง บี สอง ก็ integrate จาก ยี่สิบห้า ถึง ร้อย ก็ได้ค่า เอช หนึ่ง ออกมา ส่วน เอช สอง และ เอช สาม เราก็จะเห็นว่า เอช สอง และ เอช สาม เป็น enthalpy ของออกซิเจน และไนโตรเจนที่ร้อยองศาเซลเซียส ซึ่ง reference state เนี่ย มันดันตรงกับ reference state ตาราง บี แปด ค่า เอช สอง เอช สาม จึงหาจากตาราง บี แปด ได้เลยค่ะ ตัวอื่นๆ นักศึกษาลองค่อยๆไปนั่งไล่ดูนะคะ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยมันคือ enthalpy ของขาออกแล้ว ซึ่งอุณหภูมิไม่เท่ากับขาเข้า อุณหภูมิขาออกเท่ากับอุณหภูมิใน reactor คือ สองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ก็ค่อยๆไปหา enthalpy ของแต่ละตัวนะคะ ตามวิธีที่เพื่อนให้ แน่นอนค่ะ สารแต่ละตัวเนี่ย ยิ่งถ้าเป็น สอง ตัวเนี้ย เอทิลีน กับตัวเอทิลีนออกไซด์เนี่ย หรือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย reference state มันไม่ได้เป็นสารประกอบ มันเป็นธาตุ เพราะนั้น สี่ ตัวที่ครูวงตรงนี้ ตอนที่จะหาค่า เอช หนึ่ง เอช เจ็ด เอช แปด เอช เก้า มันจึงต้องเกี่ยวข้องกับ delta เอช เอฟ ศูนย์ นะคะ ลองไปนั่งไล่ดูเนาะ ก็พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เมื่อได้ค่า enthalpy ทุกตัว ก็เอามาค่าแทนค่าใน delta H แล้วพอเช็คหน่วยให้เรียบร้อย สุดท้ายนะคะ เราก็ได้ค่า H ออกมา เดลต้า H ออกมาเป็นหน่วยกิโลวัตต์เนาะ ซึ่งโจทย์ถามหาเป็นจิกะวัตต์ เพราะฉะนั้นตอนตอบก็ต้องตอบเป็นจิกะวัตต์ แต่ถ้าถามครูนะ ตอนครูจะตอบแบบนี้ ครูจะไม่ตอบด้วยตัวเลขแบบนี้ค่ะ ครูจะตอบด้วยตัวเลข หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เต็มที่ แปด ทศนิยมแค่นี้พอแล้วนะคะ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม จิกะวัตต์ค่ะ ครูจะตอบเป็นเลขนัยสำคัญ แต่ถามว่าตอนตอบเนี่ยตอบเป็นแบบนี้ผิดไหม ไม่ผิด แต่ในทางวิศวะตอนที่เขาใช้กันน่ะ เลขนัยสำคัญเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งครูเคยพูดไปแล้วตอนที่สอนในบทที่หนึ่งนะคะ